ในมื้อวันหยุดที่ผ่านมาเจ๊เก๋ก็ได้มีโอกาสขยายผักกะแยงค่ะ เป็นผักกะแยงบ้านเฮา หอมๆเลยพี่น้อง เอาไว้ถ้าใส่แกงหน่อไม้ ใส่อ่อมกบ แนวมันถูกกันค่ะ เจ๊เก๋เอามาแกงใส่อ่อมกบแล้วรอบหนึ่ง หอมคักพี่น้อง คิดฮอดบ้านบักอย่างคักเลย ตอนนี้ต้นพันธุ์ของเจ๊เก๋กำลังขยายได้หลายแล้วค่ะ มีอยู่วงล้อหนึ่ง แล้วก็กระถางใบหนึ่ง ตอนนี้ขยายวงล้อที่สอง เจ๊เก๋ตั้งใจว่าจะขยายเป็นต้นพันธุ์ ผู้ใดอยากได้ เจ๊เก๋ก็จะแบ่งใส่กระถางขายให้เด้อค่ะ เป็นกระถางเป็นคุน้อยก็ได้ เฮาก็จะเอาน้ำให้มันขัง เพราะว่าผักกะแยงมันมักน้ำขังจักหน่อย เอาไว้เก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ ผู้ใดสนใจอยากได้ผักกะแยงเจ๊เก๋กะทักแชทกันสั่งจองกันเข้ามาได้ เดี๋ยวเจ๊เก๋จะแบ่งขายให้เด้อค่ะ เอาไว้เก็บกินหน้าห้องหน้าหอ อยากกินยามใดก็ได้เก็บยามนั้นค่ะพี่น้อง ฝากติดตามบ้านสวนเคียงนานำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ